มันแชทอีแม่มันตอบบ่ได้
ว่าอยู่โทรหาบ่รับ
อีก 2 ชั่วโมง เขาจะปล่อยมาในอีก 2 ชั่วโมง
โอ้ย เจ็บ เจ็บอะไร
เจ็บแผลเลือดบาด
เลือดบาด
เอ้ย
มา
เล่าให้อาร์ตฟังสิ
เมื่อวานหนูไปเที่ยวไหน
เจ็บว่า
ไปกินอะไร ไปกินอะไร กินไอศกรีมไหมวาน
กินไอศกรีม
เซเว่น
เส้น ไม่ใช่เซเว่น เซเว่นเส้น
อร่อยไหม แซ่บบ่
อร่อยไหมนะ อาถามอร่อยไหม
อร่อยไหม
แซ่บบ่
อร่อยไหม
อร่อย เซเว่น
อร่อย
เขาว่าให้วัดชุดอันนั้นสิเป็นเฮ็ดชุดกีฬา
เออ แม่มันดังแป๊กโลดนาพ่อ โอ้ ตามแม่ เป่าให้แม่ไหมลูก เป่าให้แม่ไหม โอ้ แม่ดังต๊อกเลย รู้สักทีได้หน่อย รู้สักทีได้หน่อย
ไป
เออ เป่าให้แม่เลยลูก เป่าให้แม่เลย โอ้ แม่เจ็บไหม
เจ็บไหม
เป่า เป่าให้นะหาย โอ้ เป่า เป่า เป่าให้แม่หน่อยลูก
แต่แผลนั่นล่ะ
โอ้ยเศร้า
โอ้ยเศร้า ไม่เอาจ่มไหม โอ้ยเศร้า เมื่อวานฉันจ่มสิกะ โอ้ยเศร้า
หนูขาวแล้วนะนะอาร์ต หนูมาเทพ หนูขาวแล้วนะ บอก โอ้ย เขาเจ็บนะเนี่ย โอ้ย
เจ็บเหมือนกัน
โอ้ย ไม่ได้ตั้งใจ ขอโทษค่ะ ไม่ได้ตั้งใจ ขอโทษก่อนลูก ขอโทษ
ไม่ตั้งใจเปล่า ดูสิ ดูสิ ดูสิ
เออ
เออ ภาษาเจ็บ
เอาไปเซเว่นเลย โอ้ย หัวแม่
ซื้อขนมมาฝากเลยนะ
โอเค
ซื้อชมพูแล้วนี่ ชมพูหนูหมดแล้วเนี่ย
เออ ไม่กันนะ
เลย หนูสะไอรีจอย 2 วันแล้วนี่
ด้วยไหม มามาแม่ มามาพ่อกินมามาด้วยไหม
อุ้ย อัน คุณแม่ลูกอ่อนมาจ้ะนี่
เมื่อลูกหิวนมไง
<laughs> เมื่อลูกหิวนมจ้ะคุณแม่ นี่ สองสามกระเป๋าคุณ คุณลูกไปเข้าห้องน้ำค่ะ
ไปเปลี่ยนแพมเพิร์สด้วย